ดูเครื่องเล้าท้่นาะระหลยดใจจริงได้บุ๊ยเกเินแต่มันจะกินเบื่อจะกินนะว้เพ่อลอ่ะดึกไหมซูดึกไหมโอาบอบบี้จะไปเปลี่ยนเครื่องบ่นะ <c oughs> สวัสดีสวัสดีสวัสดีเอฟซีบัดสุขทุกคนเมอนี้ก็มาซื้อของอยู่ที่ตลาดเนาะตลาดบ้านน้องหอยเมืองสนาสมบูรณ์แฝงจกักรสักเนาะตลาดแรงมากับบอบบี้เนาะ เพื่อไปสลองหาหมื่นซับของพอเขานั่นเองเนาะมาเงินมานมากตีเอาอีกที่มี่ชาีว่าไปอย่างเอาสีน้ำนสอกแล้วีสดบอบ่คือว่าสีนสีนที่น้ำมันเนาะเอาไปเอาไป่าดลดเท่าไรฮะชีสิเอาอันต่นยืออันตนี้บอบอบีให้เจ้าเลือเกยเด้เอาสีนสดหา,าก็ากได อันจะประยาเออตัวโลชีชิมานอรเขา่าเออนี่ครับมากระโอ่ะสองโลน่สเบออันซ้ำโลนั่นวะอาซก็ได้สันแต่นมอ่มันหามมนลายคนนะเพราะว่าเอามีทิมงานมาหลายคนแทมน้ำมันไม่ได้ไหมคะอ,อันปรยัดม,มากระั้นสือ,อยือตลาดแรงพี่น้องเลย โลสีจิบมหาพันน้ำเติมให้น้ำบ่อ้ขอบใจเด้อไม่ขาดใจดีเนาะเนาะมาอุดนุนเนอผู้ใดอยูปาเซ่นี่หันย่ทถวนี้แหละเด้หมดซืใจเงินก็เอาเซ่หน้เลยยังใจใจบาต้บ่ับอย่างนัหนอย่างไหนวะใ่ไหนว่าบีเป็นคนใจ่ายซะเงื่นหาเซ่นีฮันเงินหาแซ่ก็มา่นี่าม แล้าคิดอะไรเห้เนาะรัชุรไทยรีวิวเดี๋พี่น้องต่ว่าจะถ่ายให้เอฟซีเบื้องนอบอยได้เห็นบรรยากาศถ่ายคลิปตลาดตันแต้โดนนะเนาะจันเจ็ดสิบพนันแคงเบิดไปเลยว,วกอยเนาะัานะาซื้อไวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะเอาเงินไปไวเดีวกักระเป๋าไมไ่ให้ไปซื้อ,อยังต่อบ๊อปปี้ไม่มีที่ซื้อตัวนะักนะ คกไักันปบีไปซื้อพักกันด้อพกน่นอติอายกล่องหอนหนึงเ้อตอนนี้ฮากับมาสื้อพักน้องยัน้องยางมาทางนี้แหละแก่ท่านงกมาซื้อพักเอ,าเอา้าพัานาะาพันจะมาซื้อหันเอ๋ยแล้วอีกแล้ว,ลวจือพอ,ดไ,ดอได้ป่๋ยจือได้หรอมานับนวนตลอดใช่จือ,อไรเตื่มเล่ด้นะ ซื้อพักเล้วก็ซื้อเห็ดเค็มเนาะเพื่อเป็นอันนั้นอันนี้เดฟวะปี่ยังเส้นนี่เด้เดี๋ยวเราบุ้นเส้นเนาะเมื่อนแนเด้อพี่น้องเพราะว่ามันบาสุกคำไม่ได้มันเมือ่อมาหอดคำเนาะเอาสองโทงก่อนแล้วซื้อก่อนแน่พี่น้องเสียงดังเด้อจะเชื่อขยอยไม่ขาดนะพี่นชื่อขยอยพี่น้องเอ้ยปากมานับนุน้นแนเด้อร์เพิ่นเติมอันนี้หายเห็นบ่พี่น้องเอ้ยคอมบัวนี่ หลายพันเติมแล้วนะจะให็บะปีเหลือเนะ่าสีสวยมากยังใจจักโลบะปีโเดียวโลดียวกับพอ่อแหละอยานกินมาเบิดเห็นนะกระซี่ยังเห็นหละอะไรเงี้ยนาเป็นจะพับนบ,บ่ปี 47,000ก,บบก,ก,กีบนะพี่น้องตอนนี้เขาติดวิกาเซตไปจ้าพี่น้องเที่ส้อลูกซีนนะกัจจิกับเนาะพี่น้องนี่ก็คือตลาดอันเนาะตลาดส้นๆเนอกพี่น้องเลยว,ว,ว,ว่าซุกซิวเาว่าหายมันติดติกาซีเส้นตัวนี้เด้อเสงนตาดำลำพันธุ์นี่มันใหญ่มันติดแลยพี่น้องเลยไอ จะได้เนาระบ๊อบบี้ก็ลังซื้ออัานอยู่เนาะลูกซีนอยู่เนาะเพื่อไปต้มลวกกินน้ำกันนะเดี๋ยวฟังข่เอื่นมาจะได้นี่พี่น้องนีน่อันเป็นยาซีนเนี่ยมีทั้งลูกซีนแล้วก็ได้ย่างเนาะแต่ว่าอาหารทะเลบ่มีเด้อพี่น้องเป็นบ่ได้นะนำเขาเพราะว่ากานโควิด19นะ,ท,ะท่านผู้ชมเยอวปะหาเงินทอน เขากระจายกับบ้านซืน้อผ้ากันหนาวป่ะต่างโง่ต่างสายเฮ้ยเขามีแล้วยนยันมาจะซื้อไปเจดเดอร์บ้าอันที่เอาไปเห็ดมุกกะทะกลับกันพี่นอ้องวะเนี่ยตอนนี้บาสุกับบอบบี้กะกำลังสิมนะื้อมาเนาะแต่ว่าสิขี้ไปซือ้ออันนี้กินจักหน่อยเนาะ เออไม่ยังโดซาโนมปะซาโนมซาโนมไข่หมกปะมันเป็นไข่หมกเนาะซาโนมซื่อๆนี่แหละเพราะว่านเ,นเ,เอาขี่จากบ้านมาหันจากกิโลวะสามสิบกิโลกุนเะบบบีกวาดตลาดนี้เนาะเราหอดปากเซกันสี่สิบกิโลพอดีเลยความมาไกลเนาะพี่น้องอยู่บ้านอคอยหันก่อนที่ได้ อ่าซื้อของกินะนะตลาดแต่ว่าตลาดซุ้มช้นไกลๆเห็นกับมีอยู่แต่ว่ามันบวครนะมันคลองบวครเนาะมันมีแต่บางวันบางอย่างแต่ว่ามือนี่ว่าสุกขาขมาขมา,ขม,ามาไกลเนาะมากลเติะกับบกิสองคนอ่าที่คำคำไปพี่น้องขี่รถต่อกันเด้อเพราะว่าบาสุขขี่ยุ่แคบมางเนาะรถรถมันกับโบมี่นะพี่น้องก็บาสุขี่ทายเด้อรถมันโบมี่เด้อ ยันว่าขี่รถแต่เล่นโเธอทราบยันว่าเอฟซีว่าอันตานนะนรายนะมันรถบ่มีน้องบาสุกันเลยกะทายนะโอเคพี่น้องไปเจอกันอยีกคนเด้อ <c oughs> อ่าตอนนี้บาสุกกะมาแวะซื้ออันนี้นะ้องพี่น้องซื้อดำจิม้มยุหันปลาบาสุก <c oughs> หันไอคิสขอบคุณอินดีลูกบาสุกเองเนาะไปต่างห่กว่า <c oughs> นี่นี่แพ้นี่ไผ้นี่ Lúc 2 bằng hai 2 bênh mắt thư mtip nơi uyển ba hơi ngay ngắn ba hơi ngay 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 ฝากไปกำลังใจแล้วเด้อพี่น้องเด้อบาวตีขอบคุณที่ไอหน้องกันพี่น้องเอยฝากกันนะนี่คือใครนี่ร้านใค่ร้านใครหัวบุ้นชื่อบัววะฮ่าาแต่นีมึงไงเจอกันอยู่บ้านเด้อพ่อแม่พี่น้องอีมโม วัตถ <g ivers> <c famously> well ุกรมเองหมูพันเฮ้ยนี่ตอนนี้วัตุกรรมมาห่อนบาทนะเนาะกาซอยกันเห็ดเนาะผีใหม่เนาะพีใหม่วับบีซาลาวแต่กับคู่จอยย่างฮัสีซอยกันเห็ดเด้อพี่น้องจักหน่อยแต่ว่าไทยกิจเนี่ยทานผู้สมเบิ่งก่อนทานสีเห็ดแต่ก็นั่งกินแบบแซ่บๆเด้๋เนาะพี่น้องเนาะกินกับคั่วครัวแต่กับทิมเน่ย จะคล้องเหินได้สลองหาหมื่นศัพท์บประจักบสอสน่ยนนะก็ะหอนหาหมื่นศัพ์แล้วครึ่งแสนเนาะพี่นอ้อ,องขอบมกขอบใจ FC เบิร์ดสุขสุขคนที่นันงติดตามกันมากเด้อพี่น้องเด้อขอบมุณขอบใจทุกไลท์ทุกแทะบ่ หมดดีไม่เอาอันไหนสีโดทุนซีโดทุนาจิ้ห่านอ่ะอื่นจากสีโดต์ซะงอร้อ่นีงหเบอร์เทไรบอโดเบิร์ตันั้นีเซนปลายซีเซนปลายต้องเกือบหาแสนนู้พันกว่าบาทเกือบสองพันหาเซนคือจะเรวใส่หาพักพักตัวเราจะซื้อเหาซื้อนามีอี๋ยันจะเร่เบเบิร์ถไรกนี้ย สลองขังยิงไงนาะส่วนทีมงานที่มาบวระได้ก็คือไอรอนไอกีเนาะเพราะว่าบาดยู่ไกลพี่น้องเลยนมาบวระแต่ยันกูกูยุไกตีจนเนาะคนบรดกินเนาะตีจนเนบวดีกินเียบเรียแต่ว่ากินก่อนก่บนบดีกินเรียบจกินไนกูจะซื้อมาให้ทกคนเยเนาะิหน่ติ๊หนึ่งเห็นหน้ากอยู่๊่ อยงนี้ปอปอ้าวพี่น้องเอ้ยกะก่อนใช่ครับส้มจุกกะจิกปลาขอบขอบ,ขอบ,ข,อบนะขอบใจอลไรกะขอบคุณเนาะขอบใจถ้นเป็นภาษาลาวพี่น้องใส่ใส่ไหลายสำรับปุ้ยใหญ่แต่ก็เล็กน้อยเบิดเนาะเพราะว่าคนลาวเป็นใสแต่ขอบใจบวกมีขอบคุณขอบใจแล้วกะขอบคุณที่บริสุทธิ์สุขทุกคนที่ยังติดตามบา้าซุตั้งแต่หนึ่งพันศับขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้อจนหอดหาหมื่นครับตอนนี้ก็ถึงแสนนะ กฝากขอบใจ FC ทางฟังลาวเล้คกัขอบคุณ FC ทางฟังไทยเด,อด้อที่ยังติดตามบาสุกแล้วก็ทีมงานบาสุกสุขสุขนเนาะจนมาหอดมือนี่แลดงพี่น้องเอ้ยกรสัญญาว่าจะมีคลิปดีๆมวนๆให้ FC อับส้มตะฝากตีเตียนไปกำลังใจบาสุกตลอดไปเดอ้อพี่น้องเด้ออ่อาจะคิดว่ายังไงก็ถ <laughs> ่ายสุดน,นี่กัขอไว้พรอไว้ไส่ให้พรให้ FC ซีตรงนีสุขภาพเข้มแ <laughs> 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 ข็งเข้มแข็งเพราะจะก็สดพี่นอ้อง จงมีสุขภาพเข้มแข็งจำรวยเงินทองอายุหมันกวนยืนเด้อพี่น้องขอบคุณขอบใจได้หลายไะรับชมคลิปต่อฮะสาธุเดี๋ยวรพอจากว่าซุกครูพี่น้องเอ้ยอย่าจออะไรสาธุใจพี่น้องสี่ทับทุกานกินข้าเรียนกินมุกกระทะมือนี่ครับจุกกระแตมือดีเงินเนาะอีกแค้นแต่พอดีเตะกว่าพอดีไปยังจุกเงินออกมาเงิน เล่นแม่กับแต้พมีแค่หาเสียนยังโอ้ฝักหายุงอยู่หันเละมาคำสิงเนาะแค่บักตุ้ยฮะเดี๋ยวเข้าไปสบายดีไหม่พีบักตุ้ยเดลยเลี้ยวบาร์ซุกเห็ดซอยกันก็เดินสี่น้องมันจังเสียวัยเด้ออ่าตอนนี้ทีมงานเท่ากับมาไกะขบแล้วเนาะตอนนี้มีแต่คนอยู่ไกลๆกันเนาะน้องน้อยๆเนาะ นี่ากันเห็นบาซุกะนั่งซ้อยเฮ็ดแล้วน้อยหนึ่งกะบาคำจริงคำจริงเนาะนั่งกันมาั่นสิรอยังเห็นนจเดุอ้อยพี่ใหม่เนาะเฮ็นน้ำต้มน้ำซุปพีใหม่กับต้มใบเดียมันบ่ต้มใเดียบรลยซุปลังลังไฟติดถ่านจะมันหมดหมดอนั่นบ่แต่โทษว่าพี่ใหม่จะเปเนื้่หนูเนาะจะบาดขวมากครับเพราะว่ามันไกลเนี่ยบออยากีรถไว้มาายนย ใช่เลไฟเมือนกูซื้ออยู่างหอยเหมืนดักเรือที่คนเดียวเอาบาสุกซื้อมาหมูสามกิโลแล้วก็ตับหมูโลดหนึ่งอะไรกันเรื่องไหนมิจะพักกับเห็ดกับแป๊บสี่ซ้ำกระตุกเนาะทำงานมาบอกกบสั่งคือสิกินจนแบบไปบ่ได้ยเลยแหละมือนี้นะพี่น้องเขาก็หาเบิ่งตอนเฮ็ดแล้วด้วยสันเดอร์อ่าตอนนี้บาสุกก็เตรียมของไหวแล้วเนาะเถิงหมอ กระทะไฟฟ้าอะไรกัหมอ้อหมอ้อหม้อไฟทานไฟเนาะน้องเนาะกำลังถากินน้อง,น,องนิ้วสบายดีน้องพี่น้องน้อพวกเขาสบายดีสไลพอแมพี่น้องโดนเติบแล้วพี่น้องที่พวกเฮาบ่ได้มาก,กินน้ากันไปสีไล่ไลายเดือดแลยวบาสุกสีเตรียมสวยจานแล้วก็แก้วแล้วก็ได้หลายอย่างเนาะออกมาเตรียมไว้ส่วนครูจอยไปใหม่เพิ่งกระซ้ายอนาถา สรอยนันเหลี ang, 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 n ha. N ha ang, ang, ่ยมออกมากินกันเลยน้องพี่น้องเขมานั่งกินเลยได้ยินแจ้งเกียร์ทองบ่พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าหน้าปังเนาะหรือว่าหน้าแจ้งหน้าแจ้งหรือว่าหน้าปังนั่นแหละเดี๋ยวน้องเพี่น้องเนาะเก๋สเแล้วแล้วมาเจยที่ไปกินแก้ว หลายคนนักันมากครบเนี่โอ้อยามาพ้าอายุถึงงานเอะไรนีพี่น้องเนี่ยสิบกว่าคนไป<อ>สิเหล้เนาะห้าสิเดตรับประทานนั่งกินแบบนี่ตอนนี้ห้ากาดน,นั่งออมบุง้งนะพี่น้องเนาะเชิะมี อ่าคนมาบุคคลหลายคนเนาะถ้าอย่งนี้พ่อยี่พ่อนี่ยข้าวเลียบพี่น้องเผาขัวนาคาเราก็บบ uh, ุคอยปั้นไงเนากับมูกระทะกินมื้อเดือนก็ได้พี่น้องาเลยนาคาแม่เผาเนาะแม่คองปีใหม่แล้วนอัดแล้วรับแล้วเพราะว่าเขากินเดักเติบเนาะเวลาก็ประมาณตันนิดแบบมุกว่าสองถุงกว่าสามถุงแล้วเนาะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อมเ้อม้อมาเอมาเดาเด้ยมาเมาเดอมามาเดมาะดอัาเด้มาเดอมาเด้อาเ้มาเด้อมาเด้อมามาเด้อมาเด้อมมา้มาเดอาด้้อมาอาเด้มาดอาด้อม้อมอามออออออ่มเมเาดายอาเอเาเาาพันมันกดดาก แซ่บแน่กับมุกกระทะาแหละมุกกระทะาในคล้องมากพี่น้องเลยกล่องกัดแจกในเ<ม>ด้อเพราะว่ากล่องใหม่มแล้วไม่กัดแจกฟันนะงเสียงกบเสียงเขียดไปน่อพี่น้องอยังคำนสิร์ตไทูโหมูโหูหูร่วมลงเนนะไปลงองยูทูบร้งคลิปปล้งนาป,ปกสองกินดิ ตัวไหนนี่แน่โอ้ตัวนี้ห้องปิดเปิดชุกกจิพีกมันยังมันเฮ้ยมันมันปิดมันปิดเองมันชุกกยาเร่งมันติเออสุกะยาีกมันติดอมันมันโมหอนกับพีกแม่อีพ่อว่ามากวันนี้่ขอน บปหยาบแล้วไปนอกก็ยิ่งอวักิน่าเยก็ได้กซ้ายขาวซ้ายขาวก้จอยเดียวมาเด้อเด้อสีองเด้อตันีผ้าของผัวเนาะผ้าผวกมักอ่า้องไฟฟ้าตันีผ้าผวกมักคองหอมเนาะเดี๋ยวเดียวเด้อมาซุซิบนนี่ อี่เมย์พูดจอยแล้วจ้ะปีใหม่เนาะกินอยู่เบืนะ้องนี้จนแบบห้างกินอยู่แบบนี้หอมหอมแตะเลยผมจ้ะหอมหอมย่างจนว่อนไปน่าที่นเผือกเผ <ปะ S 1> ือกเอาดึกไหมซู้ดึกไหมโอ้บอบบี้จะไปเปลี่ยนเครื่องบ่น, <c oughs> บนะบอธนาบอธนาไปให้งงเลยล่ะลองลองทายเล่นวายโอ้ทายเล่นวายบ่ได้นเย่าจะยุบหา โอยเยมัะมากูได้มาเดินมาเดิพอเป็นน้องเนกะเอโอ้ยเดียยที่อยูได้เดีอยู่น้เดียจะเข้าไปวนต้นผักไปเลยไ้องเลยมาเดินมาเดิราวยมาตุ้ยมาใส่กระครองกรี๋ยวอหเขอโตกินก็ได้พี่น้องเยไอ้ข้างน้อยแต่ตอน่ใจแล้ายเนี่ยแล้วมืออื่นคอยหลดเนาะ เื่ยนคอยโลดดูหุ่นก่อนดูหุ่นก่อนครับเอื่นคอยโดจะน้อยนี่บ๊อบบีก็ตามไปเนาะมือนจังโหลดม้อนี่ปหนาจังโหลดบ้านี้นึ่งโลดบฮ้ยมือโลดอะไรเนี่เนาะปวดซึ้มาเนาะต้อง้จะได้หุ่นดีกินจะได้กับโบอวนอีบอนกินจะได้ก็บโบอวน นางทองคืนเด้ขีกเกียจหได้ขี้ีเบอกให้โไปขามันเลยมด้ันกินซอยแต่เราไปบวชนน่าเกลียดเลยนี่วมี่เรื่องขี้จกินใากันทกินกันไม่แต่รา่เลงไปแต่ีล็กๆมันอยาอีกั้งหนึ่งงจากกินไม่ไรเติบมาแบบบ้าน ต้งคเงอนิืเงาะไันสแล้กูอามเน่ยมาอกมงาะอยาผมสือเนาะอก้กานี่ยเขาเขาหงอกมาหล่อน่ะใหญ่ไปนี่โอ้ล่อเลยครับโอ้หล่อนมันก็หล่อดีเลยเนาะตอนนี้หน่อยเห็นปหารเ่อปีเนาะเห็นคือดาละเนาะูเตงนอยคือดาออ้เหออูครึ่งแล่าแท่เนาะบ่ลออได้จังได มันสกินเบกินนะมนเเหรือเครื่องเล่าไทยเนี่ยนี่แหละเดี๋ยวก็ว่าอิ่มเลย้มีสองคนเนาะอิปปานเน่านาเนาะเอออิสายปานสวยม่มีานี่คือคนนัดพัดเนาะสิกินเนาะสิกินเห็ดวิธีหย่มของคนนัดพันมัจะกินจะได้เถึงไปหาเห็ดเด้ไพม่น้องนี่ยอิชายหย่อาจนนันสีอันนี้ มุ่นมาแต่ปากนี่ยยำค่แต่ยำปากตัวเองให้บอกเจอยักรล่อนย่แงนีะยั่บ่อกระตุอดัวโม่พอใจนตัวจะของคอยกดิกันถอนตอวท่านน้อยบ๊อบบี้ค่อตนะคุณ่เนาะดีใจว่าแม่คอยหาเงินสับเมดีใจสุดเนาะ เย่เย่เดีซบเป็นใหม่นะสี่หมื่นซาบเด้วเนาะพีใจนะพี่ห้อาูวางมืนซบพอีกินหมูก็ได้จนน่งกับซ่บเป็ใหม่หาเงินซบเนาะจ้นั่งก็ปีใหม่กยางใดน้องแ่กันหาเงินแล้วเออสลองน้ำกันเลยซาพี่นนอเลยมันจังเปือนเงินเนาะแล้เอาแบบมคอยแบบมาผู้ที่ตามกับบกปันใดหลังเนาะโมคอยดีใจจัยอนวิวยอนวิวร้ายผู้พี่น้องดีใจกว่าบอยอีโดก็สิกินน้ำมึงค่ะกินน้ำมึงค่ะ มันจะหด้หมื่นสับเลยจาหน่อยอีโด่หนึ่งหมื่นสับเนาะเขาก็กินอีกเนาะเอาคำจริงเนาะหนึ่งหมื่นสับหนึ่งหมื่นสับเหยียบองอันนั้นอินดีมากมวนท่ามื่นสับอยู่เขาก็สรองอีกเนาะนักแสดงเขาเขียนคือนางวันนัง มาแทบ้านเดอร์ซีรนไหมันกระคากันเดี๋ยมันกระดังเนาะนี่หดเลยเมื่อนะทอีโดว่ากดมันกดกี่แต่อันดกดตอนอันนัินเ่านกนฟังเพลงต่อดีกว่าแฟนคลักว่ ท่านจีดายใจักสาวีคลิปไพ่ได้เนี่เนาะพี่น้องเนาะคลิปไพ่เดินดวนัวเ่งเนาะคลิปจังสิเนาะมไปบ้านเม่งดีกว่าวไปพี่น้องกินกันเด้อเียกิน่ตอนนี้กัไปเลยเนาะคนหนึ่งเนาะหายสาบซูน้นไปเลยเนาะคนหนึ่งอยู่น้นนอย ยังจะกวกทุ่นนะเอมือนวิญไคอยลด์วไคอยลด์ะนั่งกินกันต่อเนาะนะพี่เน้ัน่แค่ไปเขารนะเราคันที่มันมาผู้รูสาวบะตอบแซดผู้สาวเคินเนาะเขาเคินสามปีเดี๋ยวยังเคินอยู่เนาะแซดจนดตนแซดไปเขาเคินแซไปเีขาอ่านในบตอบเขาเออเขาเคิน เกิน3าปีเนาะยังเกินขี่เต่าเด็กตอมึงม่่งตอนนี้อีพอกับมากเนาะม่าจะเป่าขัวแ้วสีกินอยู่บ่แล้วแหนมะระโพธมาเนาะแลจะมางกิน นี่ข้าวบงนี้โดดนี่มีกินนิ้วนี่กระท้อนนะน้องนิ้วนี่ท้นเกินเรามาแตนะ่เปล่าขัวนะเปล่าขัวคื้อยังนอนเปล่าสะพานเพื่อเก็บเงิ่อนน้องพี่น้องเก็บเงินคนที่ขามนะเพราะว่าต้องเสียค่าขาบนะพี่น้องเนาะ มาเลยค่ะต ja uh, <g urg itate> <im esh> ื <programmes> ้อ้ยเลยบำรุงผิวพรรให้ขาวกระด่างใสอ้กินยาขาววาววิตามินวิตามินพวกสื่อมใช่กินนันตี้ไพวกเราเห็นกูมันนี่แล้ว่ากินยาขาวมาละเอายาขาวไอ่มียมีพ่อตัวนี้มันจังไวพวกเขาอิ่มหรบอเฮ็ดชุบยา จะน,นั่งยุหันแหละคันว่าอย่างมีพ่อตักอร่อยนี่มันซุกไปะแล้วนี่นี่ตัวนี้นี่มันจังลายนี่เอ,อ,อ้านี่เอาขีดไปเพื่อตัวมันมัก้ล,ลายไหมนคนมาน้ำดังก็กินทีหลังเนาะนี่พวกเขาที่มองนี่นี่มันสีใหม่ล่ะฮะจี<อ>ใหม่โรงพยาบาล มันจะทุกอ่นั่งเปล่าซื้อนะมันอิบนะทกนถามีบอบไล่เธออะไอีบอบตัตอบมันตอบเต้ยทามาทุกเราเลยบอนบเาบอยมันมันมังเป่ามันอิมันด้นยนมนจทุนี่เอาไปให้โร้าเอาตวยาเข็มให้ฟอนาะ่นะไไกินโดดซะ ก็กินตะเฮิ้งนะซุ่มเอาเล้สีว่าววลวเลยเจ้าเได้ลายมันจังสินุถึงจนัวนะถ่ายโทรศัพท์นี้เนี่ยโอเคซื้อมือหนึ่งี่ยังผู้เขามันดวกบ,บ่ ตอนนี้พ่กอ,อก,ก็อิม่มนะเนาะกินแป๊บเดียวนะี่จะอิ่มหรือจะเฝ้าพ่อถาได้แต่ด้อิมม่มไหมไปกินกนะมื้อื่นเนาะถามว่ามันอินรือะปี่น้องมันเลยกหาก็ไใคกินที่ร้านก็ไอ้ะ yeah. แต่ว่าคอยซสียนางกินอยู่อีกเด็ก,เดกๆกูลหโอ้ยเห็น <c oughs> <c oughs> จ,จะไหนก็ได้ตัวหืน่นเอาองหมนอนยังดุ อยากก่าดุกอยากบ่อยากบ่อมีเาม่ายรดอยบ้วนี้สกินเากินนหอลังจ้งจากกินแลลวน้องเหนะห้ากินแหลวแลวตอนนี้ห้ากับมละเนาะตาบินมะเนาะหละเดี๋ยวหลังซอยกันพี่นนองจันหน่อย กาจิปอกฟิดขอบปิดคลิปกันวันนี้พี่น้องกันครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อพี่น้องฝากกดไลค์เป็นกำลังใจมาสุกแน่บเบสุกทุกคนนี้ื่อมากนะพี่น้องถึงหอสที่หนึ่งหอสองที่เจ็ดที่แปดเนาะแปดเป็นกำลังใจของข้าใน่เด้อเจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย